ดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้นะเจ้าเฮาจะมาตำน้ำพริกกะปิกันเนาะ วันนี้มีเครื่องเคียงนักเลยนะเจ้า มาดูเลยเจ้าว่ามันมีอย่างห้องเนาะเจ้าเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เฮาจะตำน้ำพริกกะปินะเจ้าเนาะ ก็จะมีพริก พริกแดงนะเจ้า แล้วก็กระเทียมเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะแขว่งนะเจ้า ที่แรกว่าจะใส่มะเขือตัวพอดีโละหามะเขืออันแจ้บ่ปะนะเจ้าเนาะ ก็เลยใส่แต่มะอี้เนาะเจ้าเนาะ มะนาวนะเจ้า แล้วก็จะใส่กะปิตัวนะเจ้าเนาะ น้ำพริกกะปิก็ต้องใส่กะปิเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะเจ้า แล้วก็อ่าผงชูรส ตอนนี้นะเจ้า เครื่องเคียงของเฮานะเจ้า นี่ก็จะมีปลาทูนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะทอด ทอดปลาทูเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักบุ้ง เดี๋ยวจะจะเอามานาบนะเจ้า นาบ ก่อนที่เฮาจะนาบ เฮาจะมีกระเทียม เฮาจะซับก่อนนะเจ้าเนาะ แล้วก็จะมีแคบหมู แคบหมูนี่เฮาทำไว้ตะหวา แล้วก็จะเป็นหนอนะเจ้า หน่อไม้ อันนี้จะเป็นหน่อไม้หวานนะเจ้า อ่า ต้มไว้หลายวันละเนาะ อ่ะ มาดูวิธีการตำน้ำพริกกะปิเลยเจ้า ก่อนที่เขาจะตำน้ำพริกกะปินะเจ้า เดี๋ยวเขาจะทอดปลาทูไว้เลยเนาะ ทอดปลาทูไว้เลย อ่ะ ทอดปลาทูยัดไฟอ่อนๆไว้นะเจ้า จะได้กรอบๆเนาะ หัวกรอบๆนี่ล้ำดีนะเจ้าเนาะ อ่ะ มันต่อไปนะเจ้า จะตำน้ำพริกกะปิเนาะ เอาก็จะใส่พริกแล้วก็กระเทียมนะเจ้า ใส่กระเทียมเม็ดใหญ่นี่มันจะได้เนื้อนักเนาะเจ้าเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นกระเทียมเม็ดน้อยนี่นะกลิ่นมันจะหอมกว่า หลังจากนั้นนะเจ้า พอพริกมันละเอียดเนาะ พริกกับกระเทียมละเอียดนะเจ้าก็ใส่กะปิลงไปเลย ใส่กะปิลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลนะเจ้า วันนี้ใจน้ำตาลมะพร้าวเนาะ บ้านนี้จะกินหวานน้อยนะเจ้า ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยเจ้า แล้วก็เอามะแขว่งเข้าไปตำไปเลย ตำพอบุบๆเนาะ หลังจากนั้นบีบมะนาวลงไปเลย มะนาวนี่น้ำหนักเหมาะขนาด ลองใส่ไปสองกลีบก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะส้มล่ำอ่า ตอนนี้น้ำพริกกะปิเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยไว้รอเลยนะ โอ้โห ฝากไปเถอะละ มา ตอนนี้เฮามาดูปลาทูเฮานะเจ้า ต้องเอาแบบว่ากรอบๆ หัวกรอบๆ อี้นะเจ้า จะลำนะเจ้าเนาะ มาเลย กะนี้เฮามาดูปลาทูเฮา น่าจะได้ละนี่ ปิดแก๊สเลยนะเจ้าเนาะ นี่ทอดสองตั๋ว ต่อไปนะเจ้า เฮาจะนาบผักบุ้ง นาบผักบุ้งเนาะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็รอน้ำมันของเฮาเดือดเนาะ พอน้ำมันเฮาเดือดเนาะ เฮาก็ใส่กระเทียมลงไปเลย รอกระเทียมมันออกสีเหลืองๆ สักหน่อยเนาะ เฮาก็จะใส่ผักบุ้งของเฮาลงไป ตอนนี้ได้แล้วนะเจ้า ใส่ผักบุ้งลงไปเลย ผักบุ้งนี่เฮาเอาเป๋น เป๋นต้นนี่เลยนะ บ่เด็ดเนาะ เป๋นก้านนี่เลย อันนี้เก็บจากอันหลังบ้านยายมา หลังบ้านตี้เจียงของนะ งามขนาดเลย ต่อไปเฮาจะปรุงเครื่องเลยเนาะ ใส่ผงชูรสลงไป รสดี ใส่น้อยเดียวปอเนาะ รสดีนะ สูตรของอันอาหารเหนือบ้านเฮานี่จะใส่เต้าเจี้ยวตวยเนาะ หอม จะบ่ใส่ซอสแล้วนะ แล้วก็ใส่นี่ลงไปเลย น้ำมันหอย ตอนนี้เนาะ ผัดอันผักบุ้งของเฮาเนี่ยเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาตักใส่จานกั๋นเลย ปลอดสารแต๊ๆ เลยนะเจ้านี่นะ เก็บจากหลังบ้านมาเนาะ ผัดเป๋นต้นจะอี้เลย เสร็จเรียบร้อยนะเจ้า น้ำพริกกะปิของเฮาเนาะ มีของมาแอมตวยนี่ มีผัดผักบุ้ง มีปลาทู มีแคบหมู แล้วก็มีหน่อไม้ แล้วก็มีมะแตง มะแตงนี่เอาไว้กุ้ยเนาะ เนี่ยเป๋นอันแผ่นยาวๆ มานะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ สำหรับวันนี้เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า